ผมไม่รู้ว่าธรรมชาติจะลงโทษคุณยังไงนะ แต่ผมจะบอกว่า ผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าคุณน่ะ ติดตามครสมานานแค่ไหนแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือว่า ธรรมชาติไม่ได้เคยลงโทษเราเลยเว้ย มีแต่เราอะ ไม่น่ารักกับธรรมชาติเอง ธรรมชาติที่ว่านั้นน่ะก็คือธรรมชาติตัวเรา และธรรมชาติหรือโลกใบนี้และสภาพแวดล้อมก็คือตัวเราด้วย ทีนี้ประเด็นคือทำไมเราถึงมองว่าธรรมชาติลงโทษ ง่ายๆเลย เราไม่รู้สึกเพื่อน พอเราไม่รู้สึก เราก็เลยมองตัวเองไม่ออกว่า เราคืออะไรกันแน่ นึกออกไหมมีแต่คนถามหาว่าเราคือใครเราคือใคร ไม่ต้องไปถามหาเราไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นนะ เราคืออะไรเว้ย ประเด็นคือ ถ้าเจนถามถ้ามาถามครสเขาบอกว่าเราคือความรู้สึก ไอ้ความรู้สึกเนี่ยก็คือ ไอ้ความเป็นธรรมชาตินี่แหละที่มันเนื้อเดียวกันเลยก็คือเนื้อแท้ด้วยนะ ก็คือ ความร้อนหรือแจ่วฮ้อนนั่นเอง คุณก็จะงงเต๊กแล้วทีเนี้ยว่าอ้าว <laughs> แม่งเป็นความร้อนแจ่วฮ้อนได้ไงนั่นแหละครับ เฮ้ยผมก็ไม่รู้จะพูดไงวะ ผมทำงี้มาสามหกปีแล้วเนี่ย ที่ผมพูดเรื่องนี้มาประมาณหนักๆก็สามปีกว่า ทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นของหัวคลิปนะครับว่า ไอ้ที่บอกว่ารายได้มันไม่พอ จริงเราเว้ยมนุษย์แล้วแม่งไม่มีรายได้ที่เป็นเงินหรือเฟียส ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมกำลังจะ ประมวลภาษาและให้เข้าใจคำว่า ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของสาวกกันนะ ก็คือคำว่าความทุกข์ ต้องแยกให้ขาดแยกให้ออกระหว่างคำว่าความทุกข์ ความทุกข์ความทุกข์นะ ทุกข์ที่ ปราศจากรายได้เรามาตั้งต้นว่ารายได้ เราเป็นธรรมชาติก่อนแล้วนะเข้าใจแล้วนะ ธรรมชาติไม่ใช่เฟียสเว้ย สิ่งที่มนุษย์สร้างอ่ะคือเฟียส ธรรมชาติกับตัวเราเป็นเรื่องเดียวกัน ก็เรียกว่าสามอย่างพระเจ้าสร้างเกิดเองแล้วก็พ่อแม่ทำให้เรามาเกิด โอเคไหมเนี่ย ตับตั้งต้นได้เสร็จปุ๊บเจนชวนคุยว่าเราคืออะไร เราก็คือ ความรู้สึกครับ ทีนี้ในตลาดพูดถึงความรู้สึกก็คือภาษา เราคือความร้อนเลยครับนี่ เราคือความร้อนหรือแจ่วออนช์เลยครับแค่นั้นเองพอเราเป็นความร้อน ที่ได้มีความร้อนที่นั่นจะมีแสงเห็นได้ในตาที่ได้มีแสงมีความร้อนที่นั่นแม่งมียาชื้นแน่นอนที่นั่นแม่งมีสั่นสะเทือนแน่นอนนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการนี้ที่ว่านะครับ มันคือตัวเรา เราคืออะไร เก็ตไหม เราคือความร้อนเป็นพื้นฐาน เสร็จ มาดูครับระบบ เพราะเราเติบโตมา เราก็ต้องมานั่งเรียนรู้จำ จำการเงิน จำสาธารณสุข จำการเมืองการปกครองในระดับโลกนะครับ จำอีลู่ฉุยแฉกเลย เรามาโฟกัสกันที่การเงิน อีตัวนี้แหละ ที่มันทำให้เราไปต่อไม่ได้เว้ย มันถูกบีบ มันบีบเราให้เข้าวังวนกับกับดักรายได้ ตั้งแต่ระบบการศึกษา ระบบการทำงาน ตลอดจนระบบรายได้ และหรือทุกๆอย่างที่มนุษย์แม่งสร้าง ที่เขาว่ามันมี อีลีท มีวาน มีผู้นำอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้พรม หรืออยู่เหนือพรม อะไรทำนองนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเหนื่อยชิบหายเลย มาถึงตอนนี้ ถ้ายังไม่เข้าใจ ผมบอกให้รู้เลย นั่นแหละถูกต้องแล้วครับ เพราะเราถูกกลืนให้ไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับ เราถูกกลืน กลืนจนเราไม่รู้ตัว สุดท้าย เราก็พึ่งพึ่งพาตัวเองไม่ได้ นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่า การทำให้ได้กินและกินเสร็จ เหลือกินก็ไปขาย ทีนี้พอมารู้สึกตัวมันก็สายไปแล้วถูกปะมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกเลย นอกจากว่าตอนนี้ทำความรู้สึกซะ การเปลี่ยนแปลงความรู้สึก หรือการรู้จักทำความรู้สึก การรู้จักการทำความรู้สึก หรือการรู้จักความรู้สึก หรือการรู้จักความร้อนในร่างกายอ่ะ คือหนทางเดียว ที่จะนำไปสู่การแก้เรื่องนี้ได้ง่ายสุดมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากรู้ ก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ ว่าพอรู้แล้วอ่ะ อยากรู้อ่ะ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า ก็แค่นั้นนะไม่ใช่แค่อยากรู้ แต่ไม่อยากฟัง มันก็เป็นเช่นนี้แหละ สอนนอนอส้ม น้อย น้อย <laughs> ครสเจริญความรู้สึกครับ